5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที มาติดอาวุธทางความคิดพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานกับคอร์สเรียนออนไลน์ใหม่จาก Mission Academy พบกับคอร์ส Enhancing Productivity in the Digital Era เติมแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองเพื่ออนาคตที่ productive ยิ่งกว่าที่เคย สอนโดยรวิศ หาญอุตสาหะ และคอร์ส Improving Leadership Skills for the Future พัฒนาทักษะการเป็นผู้นำให้ก้าวทันโลกยุคใหม่ สอนโดย Dale Carnegie Thailand สมัครหรือรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line OA @mission to the moon สวัสดีครับ 5 minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่า คุณกำลังเป็น Toxic Perfectionism หรือเปล่านะมาเช็คตัวเองกันดูนะครับว่าเราเป็น perfectionist ถึงขั้น toxic หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆการเป็น perfectionism เนี่ย มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะฮะแต่ว่ามันมีข้อควรระวังเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ คุณมีอาการแบบนี้ไหมไม่ยอมส่งงานแม้จะทำเสร็จแล้วเพราะรู้สึกว่ามันยังไม่ดีพอฉันจะต้องทำอะไรอีกสักนิดนึงนะครับ และคิดว่าการส่งงานไปแล้วเนี่ยงานชิ้นนี้มันต้องดีมากกว่านี้และมันไม่ใช่แค่การวัดมาตรฐานของตัวเองนะเผลอๆอาจจะยังคิดว่า มันไม่เป็นไปตามมาตรฐาน ของคนอื่นด้วยซ้ำนะฮะ หรือคุณรู้สึกว่าทุกอย่างต้องถูกแก้ไขอีกนิดนึงเสมอ ทุกอย่างนะทุกอย่าง คือถ้าทำเป็นบางเรื่องเนี่ยไม่เป็นไรนะครับผมยกตัวอย่างสมมติว่า คือบางอย่างมันต้อง perfect จริงเช่น ถ้าคุณถ่ายหนังโฆษณา30วินาทีเนี่ย ทุก millisecond อ่ะมันต้อง perfect อันนี้เราเข้าใจได้อย่างนี้เป็นอย่างผมก็ และผมก็อยากทำงานกับคนแบบนั้นด้วยนะคือไม่ปล่อยผ่านแม้แต่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ทุกกับทุกเรื่องนะฮะไม่ใช่กับการแบบเก็บบ้านไม่ใช่กับการเลือกซื้อของอะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ความต้องการความสมบูรณ์แบบถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปนะครับแล้วมันเป็นกับหลายเรื่องมากเกินไปเนี่ยมันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและคนอื่นได้นะ เวลาเราพูดถึงความสมบูรณ์แบบเนี่ยเราจะแบ่งได้เป็น3ประเภทนะฮะอันดับแรกเรียกว่าความสมบูรณ์แบบที่กำหนดโดยสังคมเป็นความเชื่อว่าคนอื่นจะให้ความสำคัญกับเราก็ต่อเมื่อเราสมบูรณ์แบบเท่านั้นนะครับอันที่2คือความสมบูรณ์แบบที่เราเรียกร้องจากคนอื่นและ3ความสมบูรณ์แบบที่เราอยากมีในตัวเองโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการต้องการความสมบูรณ์แบบมักขับเคลื่อนจากความกดดันภายในตัวเองอย่างความคาดหวัง หรือความหวาดกลัว ในความล้มเหลวหรือการถูกตัดสินจากคนอื่นอาการแบบนี้เนี่ยมักเกิดขึ้นในคนวัย30ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็นช่วงวัยที่มีการแข่งขันนั้นเข้มข้นนะครับแล้วก็ต้องอยู่กับความคาดหวังของครอบครัวและสังคมนะครับแน่นอนคนเหล่านี้ไม่อยากสร้างความผิดหวังให้ใครเลยนะครับ ในบทความของ Psychology Today เนี่ยเขาบอกว่าให้สังเกต10ข้อนะเพื่อเช็คตัวเองว่าคุณเป็นคนเข้าข่ายเป็น Toxic Perfectionism หรือเปล่านะครับ ข้อที่1คือหาข้อผิดพลาดในการกระทำของตนเองหรือผู้อื่นอยู่เสมอคือเป็นนิสัยเลยหาข้อผิดพลาดก่อน นะฮะหาข้อผิดพลาดก่อนเสมอ2กำหนดมาตรฐานสูงเกินความเป็นจริง นะฮะกำหนดคือทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานอยู่แล้วแต่มาตรฐานสูงแค่ไหนมี margin of error ได้แค่ไหน นะฮะ มาตรฐานสูงเกินความเป็นจริงบางทีมันก็ทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้นะฮะ3คิดมากเลยกับความผิดแม้เป็นเรื่องเล็กน้อยคือ ทำอะไรเป็นความผิดเล็กน้อยมากเนี่ยนะฮะแต่วนอยู่ไม่จบสักทีนะครับ4ต้องการการยืนยันว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอต้องการ stamp ใช้คำว่าอะไรดีต้องการ verification จากคนอื่นเสมอว่าสิ่งที่นั้นทำเนี่ยดีแล้วนะครับ5หลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อความล้มเหลว นะฮะอะไรก็ตามที่ทำแล้วมันมีโอกาสจะล้มเหลวเนี่ยซึ่งการล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆเนี่ยนะ หลีกเลี่ยงไปเลยนะครับ6ตำหนิและตั้งคำถามกับตัวเองไม่จบไม่สิ้น7ไม่สนใจเสียงชื่นชมของคนอื่นคือคนอื่นชมมาก็คิดว่าเขาชมไปอย่างนั้นแหละนะฮะ8ไม่ยินดียินร้ายไปกับชัยชนะพอทำสำเร็จก็รู้สึกว่าเฉยๆนะไม่รู้สึกอะไรนะฮะ9ใช้เวลาแต่ละวันยาวนานกับงานมากขึ้นแล้วก็ชอบทำให้มันยาก นะยิ่งทำยากๆยิ่งจะทำแล้วก็10เนี่ยหมกมุ่น พอจะส่งงานก็หมกมุ่นเลยครับว่าน่าจะควรจะถ้าหากถ้างี้รู้อะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ทีนี้ Perfectionism เป็นไม่ดียังไงนะฟังดูก็น่าจะทำเป็นคนที่ทำงานได้ดีจริงๆบอกว่าคนประเภทนี้จะทำงานถ้าทำไม่เป็นเยอะเกินไปเนี่ย จะเป็นคนทำงานได้ระดับโลก นะฮะ แล้วก็ไว้วางใจได้ด้วยเพราะว่า เขาไม่ต้องห่วงคือเขากดดันตัวเองเรียบร้อยไม่ต้องให้ใครไปกดดันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเยอะเกินไปเนี่ยจะไม่พอใจแล้วก็จะโทษคนอื่นไปหมดเลยแล้วก็จะไม่พอใจกับตัวเองและไม่พอใจกับคนอื่นก็จะพอเป็นเยอะเกินไปเนี่ย มันก็จะไปกระทบกับตัวเองเช่นเครียดลด self esteem ในตัวเองลงไปซึมเศร้านะครับอันนี้ไม่ดีต่อสุขภาพกายและใจนะครับแล้วก็ไปกระทบกับคนอื่นด้วย นะก็คือคนอื่นก็จะโดนแบบนี้ไปด้วยนะครับ เราจะรับมือกับความต้องการความสมบูรณ์แบบยังไงจริงๆแล้วเนี่ยการคิดอยากทำงานให้ดีเป็นแรงผลักดันที่ดีแต่เราต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรดีเลิศ 100% ได้ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นตั้งมาตรฐานให้สอดคล้องกับความเป็นจริงตั้งเป้าหมายให้แบบไม่โอเวอร์จนเกินไปนะครับและถ้าพลาดก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ จากนั้นให้ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วนะครับถ้าเรามานั่งคิดว่าถ้าฉันทำแบบนั้นถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ทุกอย่างคงออกมาดีกว่านี้มันเป็นการคิดวนนะคือมันเกิดขึ้นไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องวนไม่ต้องโทษตัวเองหาวิธีการแก้ปัญหาแล้วก็เอาบทเรียนไปใช้กับงานต่อๆไปแล้วก็สุดท้ายครับอย่าปล่อยให้ความสมบูรณ์แบบนั้นกัดกินใจหรือทำให้คุณรู้สึกเครียดและกดดันจนรับไม่ไหวตระหนักไว้เสมอว่าชีวิตไม่ได้มีไม้บรรทัด ไว้ขนาบข้างตลอดเวลาลองยืดหยุ่นบ้างก็ได้นะครับไม่เสียหายหรอกเชื่อเถอะจะสบายใจขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วเราพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที